สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยพี่น้อง
ใส่บาตรแล้วมันก็เมือ
ทุกคน อันนี้ลาบ
ลาบ
ลาบสองกระซามพี่น้อง เกียมพาเพลแล้วแล้ว
ป้าเลย
ลาบซี้น
เออละ
นี่ก็ลาบซี้น
ลาบซี้นเด้
ลาบแล้วหรือบ่นี่กะ
ลาบแล้วแล้วแล้ว
เหลือเพื่อ
แล้วแล้ว ตัวนี้เอาไป
คนก็บ่หลายปานใดดอก คนก็บ่หลายปานใดหวา ธรรมดา เออ หากจังได๋สิมาอีก
มื้อวานนี่ก็เบิดตัวหนึ่งได้
วานนี่ก็ตัวหนึ่งเบิด
นี่ก็ตัวหนึ่งได้
เพราะว่าเขามา
บ่หลายก็เบิด
เขามาวานนี่ มื้อนี้เขาก็บ่มา
เออ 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 แม่น
เอาก็ขายตัวหนึ่งอีก
แม่น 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 ผู้ยากก็มาวาน มื้อนี้ก็บ่ได้มา
พี่น้องผู้กินนี่แหละ
แม่น แม่น
ลงเมือ
ก็แต่งัวเพิ่นก็หลายตัว
ลงวัดโลดข่อยก็ได้เบิด เฮาก็ใส่บาตรแล้วมานี่โลด เขาก็
ไม่ได้หายคืน
ห
หาแม่บ่ลูก
วิบลป้า
อืม
ก็ป้าบ่ได้ ก็ป้าบ่ได้
เอ้า เพิ่นเคยมาอยู่นำบ่ ตอนน่ะบ่ หากะเอา เจ้าหากะเอาไปบ่
แพงก็ยัง
บ่ได้
ฮะ
อยู่นี่ตลอด
เออ
เขาอยู่แม่นำป้าตลอด
แพงเนาะ
เออ เอ้า คือว่าหว่างหั้น คือว่าเห็นจะถ่าย
หั้นข่อยเอาไปเดือนเดียว
เออ
ข่อยเอามาส่ง
เออ
ข่อยเอามาส่งเลย 2 เดือนเด้
อันแล้ว อันข่อยเห็นนางอันนี้นะอยู่กับลาว แล้วข่อยเลยว่าลูกลาวมีสองคน ข่อยว่า
ข่อยกับป้าเมีย
เออ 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 เออ
ข่อยเฮากลับมา
สมของเธอก็เคยอยู่นำกันเนาะ เธอก็เลยว่าคิดฮอดป้าสิ
ป้า
โบราณกะ
หวีผมให้แล้วไปโรงเรียนแต่ละมื้อ
มันมีแต่ใหญ่ได้บาด
คิดฮอดป้าเอาน้องไอ้ว่ามันแพงน้องมัน
น้องมันเขาจะเอาเมือ
เขาจะเอาเมือบ่ แพงเองเหรอ
มันอะไรว่าจะเอาเมือพุ้นมันว่า กลางคืนแล้วก็จะมาส่ง กลางเว็นจะเอาเมืออยู่พุ้น
เออ
ว่าอีกอันนี้เด้
ค่ำนะ
ค่ำ
เออ
มันว่ากลางเว็นน่ะจะเอาเมือพุ้น พอได้กินแน่มันว่า
เออ
กลางคืนก็จะเอามานอนนำแม่ใหญ่
เออ
มันว่าแบบแพงหลานนี่แหละ มันก็เอาอยู่แต่วานนี่มันอุ้มนะ
อุ้มแล้วมันได้หายในห้อง
ผ้าเพน หาผ้า เพราะมันเต็มแล้วเธอ อ้าว เขาเต็มไหน
เด้ ติ๊บข้าวมีอยู่ได้แม่
ฮะ
ติ๊บข้าว
เออ อันนั้นได้สะ
บ่ สี่หรือห้า
หา คันบ่สี่หาและผ้าขาวเพนหาผ้า กำลังเมี้ยนนั่น ผ้าขาวเพนหาผ้าก็สิสี่ แต่ว่าเนาะ เออ อันเฮาเห็น เฮาย่านสี่ เพราะว่าผ้าขาวมีหาผ้านั่น แต่เก่านั้น เออ พระน่ะสี่ แล้วก็เพิ่นก็แต่งหาผ้านะ แม่น อันนี้บ่ได้นับ อันนี้พาหัวลงพาเว้นอยู่พุ่นแม่นบ่ เออ หา แม่ นั่นแหละสี่ก็แต่งหาอยู่หั่น เพราะว่าเขาเจ้าว่าแต่งขี้อีกเด้ แม่น
แพงได้พอ
อายุเรานี่ฮอดแล้วบ่ 40 นะสาวเจ้าว่า เออ 40 อายุเพิ่น 40 พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่ละแม่บักลี่น่ะ
เลาออกไปแล้วได๋น้าสาว บ่ได้เห็นนะนี่ เพิ่นพระกำลังสิเข้ามา อันนี้นะ กินตำบักหุ่ง พุ่นละ จักหน่อยเลาถือมาบ่จักนะ ซุมนั้นบ่จักนะ <coughs> แขกในงาน เออ แขกในงานนี่บ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยาคูกำลังสิมาพี่น้อง พาเลาะเบิ่งแขกก่อนพี่น้อง บ่หลาย มื้อนี้พี่น้อง ลูกสาวเพิ่นกะ ลูกเลาก็ฮู้ๆ มื้อนี้นะว่าซั่น เบิ่งแน่ลูกสาวเลา เป็นตาซังอีหลีเด้
บ่ให้
อุ๊ย อุ๊ย ลูกสาวหั่นนะ เจ้าสิเอาเฮ็ดน้องบ่ลอย เจ้าสิเอาเมือนอนนำบ่ ฮะ
เพิ่นก็เอาเมือ
เออ เบิ่งแน่ลูกสาวนะผู้น้อย ไปแหละอยู่ เฮ็ดจีวีอยู่ลูกสาวก็ได้ เฮ้ย มันบ่ได้ไห้บ่ลอย เออ มันบ่ได้ถามหาแม่มันบ่ เออ
คันมันเห็นฮูปแล้วมันสิเอิ้นแม่
เออ เออ เห็นฮูปแล้วเอิ้นหาแม่
เอาให้มันเบิ่งฮูปว่ามันน่ะบ่ฮู้นี่
<laughs> ถามหาแม่พี่น้องเอ้ย น่าสงสาร ลูกแล้วนะ
ใช่
แม่มันวะถามหาแม่
ใช่ สลายใช่
ไปหาแม่
ใช่แม่บ่อยู่ซ้ำแม่ขึ้นสวรรค์แล้ว
แม่ไปสวรรค์ได้ลูกหล่ะ เจ้าอยู่น้ำเอื้อยเด้ออันนี้เด้อ อยู่น้ำเอื้อยน่ะ
ถามหาแม่เนาะ
อยู่น้ำเอื้อย อยู่เอื้อยมวย เด้อ อยู่น้ำเอื้อยมวยบัด แกมสิย่อเขาแล้วพี่น้อง ย่อแล้วได้คือย่อแล้ว พี่ น่ะ มัดคอดังไร <laughs> กันมันคือเด้อ โอ้ย มัดคอดังไร
เออ เอ้า แล้วพอคือยังบ่เทศ
เอ้า อย่าพอเขาเทศแล้วก็ทั้งนี้ก็ย่อเขา มา ทางไหนเจ้าเอาเส้นเอาเอ็นผู้เดียวเนี่ย เอาเส้นก็เป็นบ่เนี่ย ฮะ <laughs> เอาได้แต่ผู้เดียวฉัน <laughs> กำลังย่อเขา เขาบ่ หาเขาบ่ เก็บย่อเขาแขกแล้วพี่น้อง เพิ่นถวายพาข้าวแล้วก็ถวายต้นพร้อม ชื่อเพิ่นนางมูน ลูกก็ถามหาแม่พี่น้อง พระก็มีสี่องค์ เฮาก็สิถวายพาข้าวเพลพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กำลังย่อข้าวแขกเลย แขกก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ซาย่อข้าวดอกว่า แขกคนบ่หลาย มันสิมีบ้านนาหว้าแน่เนาะ บ้านพ่อตาและพี่น้องเขาเจ้า อันเพราะว่าเลาเป็นคนบ้านแม่ บ้านนาหว้าเนาะ บ้านเกิดเมืองนอนก็บ้านนาหว้าแหละ บ้านเพิ่นก็ แต่ว่าเพิ่นมาอยู่บ้านผัวเนาะ มาอยู่นำปู่นำย่านี่แหละ อยู่บ้านผัว แขกคนก็ส่ำที่เห็นแหละพี่น้องเอ้ย ได้หลวงได้หลาย เพราะว่าเนื่องจากว่าเนาะ ก็อีงตามเนาะพี่น้อง ตามศรัทธาแน่ กำลังย่อข้าว ลาแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี